ครับทีนี้ พอมันตกมาค่อมตรงหน้าอกผมรอบที่สอง ผมก็กำกำปั้นชกไปอีก มันแล้วก็มองขึ้นไปข้างบนมันก็ตกทับผมเหมือนเรื่องมันเล่นซ้ำๆนะ อยู่หลายๆรอบ จนรอบสุดท้าย ผมมองขึ้นไป มันตกลงมาค่อมอีกรอบหนึ่งทีนี้ผมเลยตัดสินใจว่าอยากจะดูหน้ามัน ก็เลยเอามือเนี่ยคว้าไปข้างหน้า คอยจับตรงปากมันเนี่ยเพื่อจะกระชากหน้ามาดูด้วยความหงุดหงิดที่เรานอนไม่อิ่มแล้วก็หงุดหงิดเวลานอน ว่าจะกระชากหน้ามาดู พอแต่จะกระชากหน้ามาดูแค่นั้นมันเลียโดนนิ้วมือผม ขนเนี่ย ขนผมเนี่ยแบบรู้สึกขนลุกทั้งตัวเลย แบบเสียวมากรู้สึก รู้สึกตกใจและเสียวมากทีนี้ผมเลยตัดสินใจ มือเนี่ยปัดมันตกลงข้างที่นอนแล้วก็ลุกขึ้น ยกขากางเกงขึ้น ผมก็ว่าผมเตะมัน ก็ว่าเตะโดน ในใจของเราว่าเตะโดนเลยเตะซ้ำอยู่งั้นตั้งหลายรอบ แต่ทีนี้ ลูกเมียพ่อแม่เราตื่นขึ้น ก็เลยเรียก พอแต่เรียกมันหาย พอมันหายแล้วทีนี้ ผมก็เลยเล่าให้พ่อแม่มาฟัง บอกพ่อแม่เปิดไฟ มีอะไรจะเล่าให้ฟัง พอพ่อแม่เปิดไฟเสร็จก็เลยได้นั่งคุยกันเล่าเรื่องนี้ให้พ่อแม่ให้ภรรยาฟังพอเล่าให้ฟังเสร็จผมเลยบอกให้แม่นั้น ได้โทรศัพท์นะไปบอกไปหาพี่สะใภ้ว่าเป็นไงทางนู้น เหตุการณ์ปกติยัง มีอะไรไปกวนไหมเมื่อคืน พี่สะใภ้ผมบอกว่าไม่มีอะไรเลยเมื่อคืนนอนก็ปกติไม่มีเสียงอะไรแล้วก็ไม่มีอะไรมากวน ผมก็เลยพูดให้ฟังว่ามันไม่ไปกวนทางนู้นแต่มันมาหาผม ผมก็เลยคิด ว่ามันเป็นอะไรถึงมันมีอะไรเรื่องอย่างนี้เข้ามาเกิดกับกับ กับตัวผมได้ผมเลยถามภรรยา ว่าของที่อยู่บนหัวนอนไปไหน คือผมจะพกมีดหมอไว้บนหัวนอนตลอดแล้วจะมีเครื่องรางเครื่องของผมอะอยู่บนหัวนอน ของรักษาผมอยู่บนหัวนอน แม่บ้านผมเลยบอกว่าเมื่อเย็นอะ ได้ทำความสะอาดห้องนอน และได้เอาของเหล่านี้ไปไว้ที่ห้องพระแล้วไม่ได้เอากลับมาไว้คืน ผมเลยคิดเลยเลยรู้เลยว่ามันเป็นเพราะมันไม่มีอะไรคุ้มครองเรา ก็คือเครื่องรางของครูเรามีดหมอพระขันที่อยู่บนหัวนอนผมมันหาย ก็รู้สึกเสียวมากกลัวมากเหมือนกันตอนนั้น ก็ขนลุกตั้งแต่ขนหัวยันขนเท้าเหมือนกันขนเท้ายันขนหัวแบบมันเสียว และทีนี้หลังจากนั้นอีกสี่วันผมได้ไปหากินที่เขื่อนลำนางรองบ้านโนน ไปกับช่างศักดิ์แฟนของท่านอบตแมว เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งกับภรรยาผม มันเป็นแมวใหญ่ตัวดำได้กระโดดค่อมแม่บ้านผม และแม่บ้านผมนั้นคือมันมันพูดไม่ได้มันร้องไม่ได้ไม่มีเสียง แม่บ้านผมเนี่ยได้แค่น้ำตาตกรู้ว่าตัวเองมันโดนแมวดำใหญ่กระโดดค่อม ตัวใหญ่ใหญ่มากกระโดดค่อมแล้วทีนี้ได้แค่น้ำตาไหลร้องไม่ออกจะเรียกพ่อเรียกแม่ผมก็ไม่ได้คือมันแข็งหมดเลย ได้นึกถึงเห็นแต่เมียผมมาฟังมาว่าคิดได้แค่นึกถึงคิดถึงแค่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระรัตนตรัยให้ช่วยลูกช่วยหลานให้รอดพ้นจากตรงนี้ พอแต่สักพักหนึ่งแมวมันก็หันข้างออก แล้วมันก็เดินออกไป พอเดินออกไปเสร็จแล้วมันได้หันหลังมามอง หันหลังมามองเสร็จมันก็กระโดดออกหน้าต่างแล้วทีนี้เขาก็โทรไปเล่าให้ผมฟังตอนเช้าว่าเมื่อคืนก็แม่บ้านโดนภรรยาโดนเหมือนกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นทั้งบ้านผมแล้วก็บ้านพี่ชายตั้งแต่ผมไปทำพิธีให้ที่นู่นก็ไม่โดนแล้วก็ที่ห้องผมผมก็เอามีดหมอพระขันผมเนี่ยกลับมาไว้บนหัวนอนคืนแล้วก็ตะกรุดเครื่องราง เอาไว้คืนก็ไม่มีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นอีกสักรอบหนึ่ง ครับเรื่องนี้ก็มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนี่ก็คือความเชื่อส่วนของผมส่วนท่านใดที่ชอบ ที่ติดตาม ก็ฝาก ติดตามด้วยแล้วก็ฝากแชร์ด้วยครับเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ส่วนท่านใดที่ไม่ชอบในเรื่องเหล่านี้หรือไม่เชื่อ ก็ให้ผ่านไปก็ไม่ต้องคอมเมนต์ใดทั้งสิ้นนะครับไม่มีประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับ